โดยนายพยัคฆพันธ์โพแก้วนายอำเภอเมืองนครราชสีมาเปิดเผยถึงผลการประชุมระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชาวบ้านในเขตอำเภอขามทะเลสอสูงเนินและอำเภอเมืองเรื่องการจัดสรรน้ำที่บ้านน้ำฉ่าตำบลโป่งแดงอำเภอขามทะเลสอเมื่อวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมามีข้อตกลงว่าทางสำนักงานชลประทานที่แปดได้อนุมัติให้ปล่อยน้ำเพิ่มจากแปดลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นสิบสองลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและให้มีการเปิดทำนบน้ำทั้งสี่แห่งปล่อยน้ำมาให้อำเภอเมืองห้าวันรวดตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบสามมีนาคมเพื่อใช้ในการประปาเท่านั้นซึ่งระหว่างนี้ห้ามมีการปิดทำนบและห้ามมีการสูบน้ำไปใช้ในการเกษตรโดยน้ำจะเดินทางมาถึงเต็มที่ประมาณวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้ในช่วงแรกจะปล่อยให้น้ำมาตามลำบริบูรณ์ก่อนหลังจากวันที่สิบเอ็ดไปแล้วจึงปล่อยให้น้ำเข้าสู่ตัวเมืองตามลำตะคองเพื่อใช้ทำประปาของเทศบาลนครนครราชสีมาต่อไปหลังจากนั้นก็ให้มีการเปิดปิดทำนบตามเวรเหมือนเดิมแต่มีปัญหาว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีชาวบ้านบางกลุ่มได้ทำการลักลอบปิดทำนบแปดช่องอำเภอสูงเนินตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนจนทำให้น้ำไม่ไหลมาสู่ตัวเมืองตามที่คาดการไว้ทำให้ชาวบ้านในเขตอำเภอเมืองต้องแห่กันไปเปิดทำนบเมื่อช่วงเช้าและเตรียมจัดกำลังคนไปนอนเฝ้าทำนบทุกแห่งแล้วเพื่อไม่ให้มีการลักลอบปิดทำนบอีก
ก็ได้ประชุมกันพูดคุยกันรู้เรื่อง ก็เข้าเข้าใจกันนะเป็นคนโคราชด้วยกัน ก็จะ ทางชลประทานก็จะปล่อยน้ำมาให้เราชุดหนึ่งก้อนหนึ่ง นะฮะ ก็เริ่มแต่เมื่อวานนะฮะแต่ก็ปรากฏว่าเมื่อคืนก็มีเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย พอ เปิดมาแล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรที่นั่นแล้วมั้งก็ไปปิด แต่ทางเราก็ ก็ขึ้นไปเปิด นะฮะซึ่งขณะนี้ ขณะนี้ทางฝ่ายเราก็จัดคนเป็นสองชุด ชุดหนึ่งขึ้นไปเปิด คุมไว้แล้วกลับลงมาแล้วก็ส่งชุดหนึ่งขึ้นไป นะครับก็คงคงอาจจะต้อง ให้ให้ทางทางทาง ขามเสสอเนี่ย ช่วยเราอีกทางหนึ่งนะช่วยบอกพี่น้องประชาชนว่าอย่าไปแอบปิดกลางคืน ประมาณอย่างนั้นนะฮะ ก็คิดว่า น้ำจะมาถึงเรา วันนี้วันแรก เชื่อว่าถึงวันที่สิบสามมีนาเนี่ย น้ำจะมามาถึงเขตอำเภอเมืองเราซึ่งพอจะได้เก็บได้ใช้ไว้ระยะหนึ่ง
ในขณะที่ชาวบ้านซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลปรุใหญ่ก็ได้นำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำจากคลองลำบริบูรณ์บริเวณเขื่อนโพเตี้ยซึ่งได้ทำการกันน้ำไว้บางส่วนเพื่อสูบน้ำไปทำประปาที่บ้านตะคองเก่าและบ้านต่างตาตำบลหนองจบกซึ่งได้ใช้เครื่องสูบน้ำจากทางราชการให้มาสองเครื่องขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้วและเครื่องสูบน้ำของชาวบ้านขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วสี่เครื่องโดยจะสูบน้ำเฉพาะช่วงเย็นเท่านั้นเนื่องจากน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนลำตะคองยังมาไม่ถึงเต็มที่
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ เขื่อนโพเตี้ยเทศบาลตำบลปรุใหญ่นะครับซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือการสูบน้ำขึ้นไปทำน้ำประปาครับโดยตอนนี้เนี่ยใช้ท่อในการสูบน้ำนี่หกตัวครับเป็นท่อใหญ่สองตัวแล้วก็ท่อเล็กอีกสี่ตัวระดมการสูบน้ำอยู่ในขณะนี้ครับผมซึ่งว่า น้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่เป็นน้ำในปริมาณน้อยเท่านั้นตอนนี้มีการตกลงกันว่าจะมีการปล่อยน้ำเข้ามาในในระดับที่มากกว่านี้ครับแต่ว่าตอนนี้นี่รู้สึกว่าจะมาแต่หนึ่งในห้าเท่านั้นครับคุณผู้ชมมาดูว่าตรงนี้นี่ท่อน้ำที่จะไหลเข้าไปครับนี่คือน้ำที่จะเอาไปทำประปานะครับไม่ใช่น้ำเพื่อการเกษตรขณะนี้เนี่ยน้ำเพื่อทำการเกษตรเนี่ยเราไม่คิดกันแล้วครับแถวนี้เนี่ยไม่มีใครคิดแล้วนะครับตอนนี้ก็คือน้ำที่จะไหลไปนี้ใช้ในหลายหมู่บ้านครับตรงนี้เป็นน้ำที่เอาไปใช้ในการประปาที่บ้านตะคองเก่าหมู่สองแล้วก็ ที่บ้านต่างตาตำบลหนองจบกครับซึ่งตัวนี้นี่ระบบการจัดน้ำประปาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวเมืองแล้วนะครับ
ซึ่งหากน้ำที่ปล่อยมาถึงนี้เต็มที่จะมีปริมาณเกือบถึงตลิ่งแต่ภาพที่เห็นอยู่นี้ยังต้องใช้เครื่องสูบน้ำอยู่และตลอดระยะทางชาวบ้านก็พร้อมใจกันไม่สูบน้ำเข้าพื้นที่เกษตรเพราะทราบกันดีว่าน้ำที่ส่งมานี้ใช้สำหรับบริโภคเท่านั้นจึงมีการทำข้อตกลงกันอย่างเคร่งครัดส่วนชาวบ้านอีกหลายตำบลใต้เขื่อนโพเตี้ยก็กำลังรอคอยน้ำที่กำลังจะมาถึงภายในสามวันนี้เพราะส่วนใหญ่กำลังประสบกับปัญหาขาดน้ำสำหรับใช้ในการบริโภคอุปโภคเป็นอย่างมากโดยเฉพาะที่บ้านบุตำบลตลาดซึ่งกำลังรอคอยน้ำก้อนนี้อยู่เพราะน้ำที่ใช้ทำประปาของชุมชนกำลังจะหมดไปและคาดว่าเหลือใช้ไม่ถึงสามวันเท่านั้นหากน้ำไม่มาตามที่คาดไว้ในวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนั่นหมายความว่าระบบประปาของชุมชนจะใช้การไม่ได้เลย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือลำบริบูรณ์ครับซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ มีปริมาณน้อยนิดแล้วก็ไม่มีการเชื่อมต่อระหว่างลำน้ำอื่นๆเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เราจะเห็นว่ามีโขดดินอยู่นี่คือสภาพความแห้งแล้งและก็น้ำที่ขาดลงไปนะครับตรงนี้นี่เป็นแม่น้ำสายชีวิตไปแล้วนะครับคุณผู้ชมมองดูตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือฝายน้ำที่จะไหลลงไปที่บ้านบุตำบลตลาดนะครับซึ่งตรงนี้นี่ นับว่ามีความสูงพอสมควรจากระดับน้ำตรงนั้นนะครับแล้วก็จะไหลไปตรงนี้ซึ่งภายในสามวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำไหลลงไปครับน้ำที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือน้ำก้อนสุดท้ายที่ชาวบ้านบุตำบลตลาดเขาจะใช้ครับคาดว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มีน้ำมาภายในสามวันนี้ตรงนี้จะหมดไปแล้วก็ตรงนี้แหละครับคือชีวิตของชาวบ้านบุฝากไว้ที่น้ำก้อนนี้ครับ
ถึงอย่างไรก็ตามชาวบ้านในเขตอำเภอเมืองทุกคนก็ไม่ต้องการให้เกิดการกระทบกระทั่งเรื่องน้ำกับชาวบ้านในเขตอำเภอขามทะเลสอและอำเภอสูงเนินเพียงแต่ต้องการให้ทุกฝ่ายทำตามกติกาที่ได้ตกลงกันไว้และแบ่งปันน้ำกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยเพื่อให้พ้นช่วงวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยดีสุริเชษฐ์ อ่อนละเอียดถ่ายภาพจันหอมกุลเกตข่าว เคซีทีวี รายงาน